ดูวิธีการอบรมใบขับขี่ออนไลน์นะครับ ก็ search ใน Google นะครับว่า อบรมใบขับขี่ออนไลน์นะครับ จากนั้นก็จะเจอเว็บไซต์ DLT นะครับ e-learning นะครับ ก็คลิกเข้าเว็บไซต์เลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือก หลักสูตรนะครับ ถ้าเป็นใบอนุญาตปกตินะครับ ก็เลือกสีม่วงนะครับ สำหรับสีเหลืองด้านล่างตัวนี้ก็ รถสาธารณะนะครับ แล้วก็มีอีก 2 หลักสูตรนะครับ เราจะอบรมนะครับ ก็คลิกเลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ต่ออายุแบบไหนครับ แบบ1ชั่วโมงนะครับ หรือ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็อ่านดูนะครับ แล้วก็ เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปนะครับเข้าเว็บไซต์จองใบขับขี่นะครับ จองทำใบขับขี่ได้เลยนะครับผม